สวัสดีครับยามเย็นวันนี้นะฮะ เราแนะนำนะครับจอ Android นะฮะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายจอ Android นะครับซึ่งมีมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ แล้วจะมีแบรนด์หลักๆที่เราทำประจำนะฮะ ที่ การกลับมานะครับการรับกลับคืนหรือการเสียการเคลมนั้นแทบจะไม่มีเลยนะครับ ก็เริ่มกันนะครับแนะนำไปก่อนเลยนะไม่ว่าจะเป็นจอ 9 นิ้วจอ 7 นิ้วแล้วก็จอ 10 นิ้วนะฮะ เริ่มแรกก็มี Edition นะ Edition นี้เป็นแบรนด์หลักๆที่เราทำอยู่เลยนะฮะ Edition นะครับ M-Max นะฮะนี่ฮะ M-Max ยาวไปเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นจอ 9 นิ้วจอตรงรุ่น Toyota นะฮะจอ 7 นิ้วทั่วไป free size นะฮะ นี่ครับ M-Max เรามีไว้บริการเยอะจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นจอเพดานจอหัวหมอนนะครับมีไว้ รับรองลูกค้านะฮะ มีตั้งแต่ แรมนะครับต่ำๆเลยจนไปถึงแรมสูงๆนะฮะระบบปฏิบัติการตั้งแต่เวอร์ชัน6นะฮะจนไปถึงเวอร์ชัน11 ยุคปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็แบรนด์ใหม่ล่าสุดนะน้องใหม่นะฮะตัวนี้ Alpha Acoustic ซึ่งเราทำมานานแล้วนะฮะแต่ ช่วงนี้นะครับ Alpha Acoustic ให้แท่นโชว์มาด้วยนะฮะ เราเลยจะทำคลิปแนะนำหน่อยฮะว่า Alpha Acoustic นี้ก็เป็นแบรนด์นะครับที่ นำเข้านะฮะในส่วนของจอ Android นะครับค่อนข้างที่จะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะฮะ ก็มีประสบการณ์ยาวนานเกี่ยวกับจอ Android นะครับ Alpha Acoustic นะฮะตัวแรกเลยก็แนะนำนี้จอเป็นจอ 10 นิ้วนะฮะจะมีขนาดใหญ่กว่าตัว 9 นิ้วนะฮะ2ตัวเป็น 9 นิ้วนะฮะ ตัวนี้จะเป็น 10 นะครับ 10 นิ้วนะฮะแรม 4 ROM 64 นะฮะสเปคก็ค่อนข้างจะสูงเลยนะฮะทัชแล้วลื่นไหลนะฮะ ความคมชัดไม่ต้องพูดถึงฮะชัดจริงฮะทัชไวด้วยนะฮะอันนี้เป็น 4K นะฮะ โอเคเลยฮะภาพสวยนะครับตัวนี้ มาดูตัว 9 นิ้วฮะ 9 นิ้วตัวนี้เป็นแรม 2 ROM 32 นะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะถ้าดูด้วยสายตาจริงๆนะภาพจริงๆอันนี้ภาพ มันปรับความสว่างด้วยตัวโทรศัพท์นะครับเพราะฉะนั้นการมองเห็นที่แท้จริงนี่ ต้องมองด้วยตาเปล่านะครับ232ครับขนาด 9 นิ้วต่อมาฮะ อันนี้เป็นขนาด 9 นิ้วเช่นกันครับแต่เป็น 216 นะฮะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีฮะ ลื่นไหลไม่แพ้กันนะครับในแต่ละตัว นะฮะ มาดูแบรนด์ ที่เราทำกันมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับก็ยังเป็นแบรนด์ที่ใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น a c t i s o n นะฮะเป็นจอตรงรุ่นนะฮะพวกนี้สมกัสนะครับ แล้วก็แบรนด์ใหญ่ๆแบรนด์หลักๆนี่ฮะที่รวมกล้อง 360 องศาด้วยนะครับก็จะเป็น นี่ครับ Scion Plus นะครับ Scion Plus นี่ก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายไม่ว่าจะเป็นตัวแผ่นแดมนะครับ Data System นะฮะนี่ฮะห้องรับรองก็ยังเป็นของ Data System ครับ Scion Plus นะครับ Roadstar นะครับแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันในสมัยแรกๆที่เราทำมานะฮะ แล้วแบรนด์เนี่ยกาเทียก็มีนะครับ แล้วยังมี M Star นะครับก็ยังคงทำอยู่นะเป็นค่ายเดียวกับ M Max นั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัวใหม่ๆนะฮะที่เข้ามาก็มีหลากหลายเลยนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะตัวนี้ที่บอก M Star นะครับ ค่ายเดียว M Max นะฮะ Cansen นะครับ Cansen ก็ยังคงมีนะฮะเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เข้ามาทำตลาดนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับช็อป นะครับ Android นะฮะเป็น Android Shop เพชรบูรณ์นะฮะมีจอ Android ให้ท่านได้เลือกใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น RAM 2 นะฮะ ROM 16 RAM 2 ROM 32 นะครับ RAM 3 RAM 4 นะฮะ จนถึง RAM 8 นะครับในยุคปัจจุบันรวมถึงจอเพดานรวมถึงผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพง Power Amp นะครับ แผ่นแดมนะครับก็มีไว้บริการนะครับ ในส่วนของกล้องก็มีครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยนะครับ กล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหน้าหลังและถอยในตัวเดียวกันก็ยังคงมีนะฮะ โอเคนะครับก็ฝากไว้ครับยามเย็นวันนี้นะฮะใครสนใจผลิตภัณฑ์ดีๆในร้านนะครับมีให้กันหลากหลายให้เลือกนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมใน inbox ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะ ชอบก็กดไลค์นะครับ อัปเดตงานใหม่ๆก็กด Subscribe ไว้นะครับในช่อง YouTube Channel นะฮะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะฮะคลิปนี้น่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ